โอเค มาดูกันต่อนะครับ อตอนนี้ initialize ยังไม่จบนะครับ ยังขาดอะไรอยู่ อ่า ยังขาด เนี่ยนะครับ เพื่อนบ้านนะครับ แล้วก็ระเบิด neighbor bomb เขาอยู่ เพื่อนบ้านนี่หาจากไหน คุณต้องเข้าใจว่าเพื่อนบ้านคืออะไรก่อน เนี่ย อันนี้คือตารางนะครับ เพื่อนบ้านคือตารางรอบๆเรานะครับ ถ้าเราอยู่ตรงกลาง ตารางรอบๆเราเพื่อนบ้านเราก็จะมีทั้งสิ้น แปด ตัว ถ้าเราอยู่ขอบตรงเนี้ย ก็จะมีแค่ สาม ตัว ถ้าอยู่ตรงนี้ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ตัว ก็จะแยกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทำเหมือนกันนะครับ for row นะครับ table column นะครับ table row อ่ะก็คือมันจะวนลูปหาในแต่ละ แต่ละ แต่ละอันเนี่ย จะมีต้องใช้ if else นะครับ คุณต้องดูก่อนว่า อันนี้ผมขอสร้างมานิดหนึ่งนะ int นะครับ ดูไม่ได้ left left นี่คือ ถัดไปนะครับ left ก็เท่ากับ row ลบหนึ่งนึกให้ดีนะครับ อันนี้คือ row นะ left left คือตรงนี้ คือ row ลบหนึ่งนะครับ ถ้า right ทางขวานะครับ ก็จะเป็น row บวกหนึ่งอ่าถ้าบนนะครับ above เท่ากับคอลัมน์นะครับ ลบหนึ่งถูกนะครับ ถ้าอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนคือคอลัมน์ลบหนึ่งเพราะมันเริ่มที่ศูนย์ใช่ไหมหนึ่งอ่า ดังนั้นต้องลบหนึ่งถ้าด้านล่างก็จะเป็นบวกหนึ่ง int ด้านล่างคืออ่า below เท่ากับ โคบวกหนึ่งอันนี้คือกริดนะครับ ที่ตารางที่อยู่ ถ้าทางซ้ายก็โลลบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย คราวนี้เราจะแอดเข้าไปยังไงนะครับ ก็ถ้า ถ้าหากว่า left เนี่ย อ่า ไม่ใช่สิ ถ้าหากว่าคอลัมน์นะครับ เดี๋ยวนะ มันต้องทำยังไงนะ เอ่อ ดูตารางก่อน ชักจะลืมๆเหมือนกัน คือถ้าตรงเนี้ย ถ้าคอลัมน์เนี่ยนะครับ มากกว่าศูนย์ มากกว่าศูนย์ อัน อันนี้คือศูนย์นะ แต่ถ้า row มาก มากกว่าศูนย์เนี่ย คืออยู่ตรงนี้ ใช่ไหม ถ้า row มากกว่าศูนย์ก็แสดงว่ามันจะมีทางซ้ายได้ หมายความว่ามันจะมีทางซ้ายได้ ถ้า row มากกว่าศูนย์ แต่ถ้า row เท่ากับศูนย์จะไม่มีใช่ไหม ก็นี่เลย if row มากกว่าศูนย์ แล้วก็จะมี if row น้อยกว่าอะไร น้อยกว่า row size นะครับ ลบหนึ่ง ดูนิดนึงนะครับ นี่คือ row size อยู่ตรงนี้นะครับ ขนาดของ row size อยู่ตรงนี้ ถ้าลบหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ หมายความว่าถ้าหากว่ามัน มันอยู่ตรงนี้ มันจะมีทางขวาได้เสมอ อย่างเช่นอยู่ไอ้นี่ก็มีทางขวาได้ อ่า มีทางขวาได้ก็จะเป็น table row นะครับ column dot อ๋อ ลืมไป อันนี้อีกอันนึงสำคัญมาก ดูนะครับ เป็นบวก neighbor grid เป็นบวก ไม่ใช่ลบนะครับ บวกคือ public นะครับ ผมต้องไปแก้นะครับ นี่ ตรงนี้สิ เป็น public public เราสามารถที่จะ add เข้ามาได้ทันที dot neighbor grid dot add add อะไรเข้ามา add table ตำแหน่งที่ left นะครับ คือเป็นทางซ้ายได้ถ้ามากกว่าศูนย์ใช่ไหม มันเป็นทางซ้ายได้ left อะไร left อ่า left กับ column นะครับ อืม อันนี้ก็เหมือนกัน ก็จะเป็น table row col นะครับ dot neighbor dot add table left แล้วก็ ไม่ใช่ left อันนี้เป็น right ทางขวาได้ อ่ะ คือตรงเนี้ย ดูนะครับ มันทำให้ add ทางขวาได้ ก็คือตรงนี้ทางขวาได้ แต่คราวนี้ ตำแหน่ง col นี่คือมันจะ add ในภายในแถวเดียวกัน อ่ามันจะไม่ add แถวด้านบน คือด้านบนอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะ add แค่แถวเดียวกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่า ด้านบนเนี่ยมันก็มีเงื่อนไขอีก คือถ้าหากว่า คอลัมน์เนี่ยนะครับมากกว่าศูนย์ มันจึงจะมีด้านบน ถ้าคอลัมน์น้อยกว่าศูนย์ มันจึงจะมี ถ้าคอลัมน์น้อยกว่าคอลัมน์ไซส์ลบหนึ่งนะครับ มันจึงจะมีด้านล่าง เราก็ต้องใช้เงื่อนไขอีกนะครับ ลองมาศึกษาอีกนะครับ if คอลัมน์ มากกว่าศูนย์ table row column dot neighbor นะครับ grid dot add อีกที table ก็ left นะครับ แล้วก็ คอลัมน์ที่มากกว่าศูนย์นะครับ เราก็ต้องใช้ก็จะมีด้านบนได้ก็คือใช้ above นี้ แต่ถ้าคอลัมน์ น้อยกว่า คอลัมน์ไซส์นะครับลบหนึ่ง ก็จะเป็นที่เหมือนกัน dot add table left below อืมเป็นแบบนี้ กอบ วาง อันนี้ก็จะเปลี่ยนจาก left เป็น right นะครับ อ่าคุณก็จะเห็นว่า ตรงนี้มันก็ครอบคลุมไปหกอันแล้วนะครับ แต่ว่าจริงๆมันจะต้องมีแปดตัวนะครับ สูงสุด ขาดอะไรนะครับ ก็ต้องมาดูกันว่าขาดอะไร เออ ตอนเนี้ย left column ไปแล้ว left above ไปแล้ว left below ไปแล้ว แต่ยังไม่มี คอลัมน์กับ อ่า ขาดอะไรหนอ left ไปหมดแล้ว สามตัว right ก็ไปหมดแล้วสามตัว เหลือบนกับล่าง บนกับล่างนี่ก็คือ ไม่ต้องใช้อะไรเลยนะครับ ก็ใช้แค่ if column มากกว่าศูนย์ คือยังไงมันก็ต้องมีอยู่แล้วอะ If column มากกว่าศูนย์นะครับ table ตัวนี้ก็จะเป็น ตำแหน่งที่จุดเดียวกัน อันนี้เป็น above อันนี้ก็จะเป็น low ถ้า if column น้อยกว่า ตำแหน่งนี้ก็จะกลายเป็น below มันจะอยู่แถวเดียวกันนะครับ แต่ว่าจะต่างกันแค่บนกับล่าง เอ้ยไม่ไม่อยู่แถวเดียวกัน อยู่คอลัมน์เดียวกัน แต่ว่ามันบนกับล่างนะครับ โอเค ดูลักษณะแล้ว มันก็จะ add ไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ เออเราก็จะได้ ในส่วนของ list มา แต่ก็ยังไม่จบอีก เราต้องหา bomb เขานะครับ แต่ตอนนี้เสร็จแล้วผมก็ขอ ทำให้มัน สร้าง public method นะครับ บอกว่าเป็น add neighbor grid add all เพื่อย่อ มันลงมานะครับ อืม ปิดไปนะครับ เสร็จแล้ว ได้ neighbor grid แล้วทำไงต่อ ได้พอมี neighbor grid แล้วเราก็ต้องหา neighbor bomb เขาได้นะครับ หายังไง เราก็ต้อง เอ่อ add neighbor bomb เขา อันนี้ไม่น่ายากนะ ก็คือว่า ใช้ for loop เหมือนกัน ถนัดเหลือเกิน for loop เนี่ย คุณอาจจะไปทำแบบอื่นได้นะครับ คือ for loop เนี่ย ผมทำออกมาเพื่อให้เห็นว่ามันทำงานยังไงแต่ละที แต่ว่าเราอาจจะเอาไปทำรวมกันได้ for col เห็นว่ามันซ้ำๆกันใช่ไหม เราก็จะได้ table i กับ table เอ้ย table row กับ column มา ในแต่ละตัวนะครับ แล้วแต่ละตัวนี้ก็จะมี neighbor ของมันเอง ก็คือ dot neighbor grid อืม ผมขอสร้าง เป็น array list ใช่ไหม อ๋อรู้ละ ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้อง อใช้ for each นะครับ grid มา แล้วตรงนี้ก็จะกลายเป็น table row กับ column dot get neighbor มันจะ return มาเป็น array if grid dot has bomb ถ้า grid dot has bomb เป็นความจริงนะครับ ก็คือ ผมจะให้เขาตรงนี้แล้วกัน ผมสร้างเป็นเขามานะครับ เท่ากับศูนย์ เขาก็จะบวกบวก อืม แล้วพอจบ ลูปนี้นะครับ ก็คือ grid grid dot ไม่ใช่สิ table row นะครับ column dot set อันนี้ก็จะใส่จำนวนเข้าไปก็คือใส่เขาเข้าไป อ่ะ น่าจะใช่นะ อ่ะสิแปลว่าไม่เท่ากับเห็นเราลองมาทดสอบดูดีกว่าว่าถูกหรือเปล่านะครับ if อันนี้มันจะโชว์ระเบิด else ผมขอ if if else อีกตัวหนึ่ง else if สิ else if นะครับ table row column dot is dot get neighbor bomb เขามากกว่าศูนย์นะ ให้พิมพ์อะไรออกมา ให้พิมพ์ ก็ให้พิมพ์ค่านี้แหละ บวกกับช่องว่างช่องหนึ่ง อืม ถูกนะ ก็จะเห็นว่ามันได้ อันเนี้ยมีระเบิดสองก็ได้สองถูกต้องนะครับสามมีสามตัวถูกต้อง อ่ะ อันนี้ก็จะเสร็จไปอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้ดูดีนะครับ อันนี้มันเอาไปแก้ได้นะครับ แก้ไหนก็คือแก้ใน add neighbor grid เนี่ย ก็คืออาจจะไม่ต้องใช้แบบนี้ก็ได้ มีอีกหลายวิธีนะ แต่นี่คือวิธีที่ผมแสดงให้ดูนะครับ เพราะว่าเพิ่งคิดสดๆเมื่อกี้ ตอนทำจริงๆผมทำอีกแบบหนึ่ง อ่ะ ก็สร้าง add neighbor bomb เขาเป็น method private เหมือนเดิมนะครับ เอาอันนี้ทั้งหมดไปเก็บไว้ใน method นี้ อ่ะ ตอนนี้ก็คือได้มาเกือบหมดละ ดูนะครับ อันนี้ก็มีสอง โอเค ต่อไปเวลา แต่ว่าเวลาเปิดเราเปิดจริงๆเนี่ย เวลาเราปริ้นจริงๆนะครับ มันจะมี is open กับไม่ is open ด้วย เออ ถ้า is open มันจะโชว์ออกมา แต่ค่าเริ่มต้นของมันจะ is open จะเป็น false ดังนั้น ผมก็ต้องแก้พวกนี้ให้มันเป็น is open จึงจะเปิดเป็นเลขออกมา If table row นะครับ co dot is open จึงจะเปิดพวกนี้ทั้งหมดออกมา ถ้าไม่ open ก็คือ else ถ้ามันเป็น false ล่ะ ทำยังไง ก็คือ message ก็จะพิมพ์ว่าบวกเท่ากับ เป็นตัว x ซึ่งตอนนี้ทุกตัวจะเป็น x หมด โอเค ต้องนะครับ เพราะว่าทุกตัวจะเป็น false ในค่าเริ่มต้นนะครับ จนกว่าเราจะกด O เพื่อเปิด อ่า อันนี้ก็เป็นการใส่เข้าไป ดูนะ Open จึงจะเจอระเบิดนะครับ ต่อมาก็จะมี M อีกตัวหนึ่ง ก็คือถ้าหากว่ามัน is mark ก็ให้พิมพ์ M If table row กับ column dot is mark อันนี้ให้พิมพ์ บวกเท่ากับ m ไป แต่ตอนนี้ทุกตัวยังไม่ นี่เป็น else if นะครับ โอเค ถ้า mark พิมพ์ m ถ้า open นะครับ ก็พิมพ์พวกนี้ แต่ถ้าไม่ใช่เลยให้พิมพ์ x แต่ตอนนี้จะเป็น x หมด เป็น message ปิดไปก่อนนะครับ print table เนี่ย อ่า คราวนี้ผมว่าน่าจะเสร็จเกือบหมดแล้วนะครับ มันก็จะเหลือแค่ ในส่วนของ play นะครับ ก็คือเล่นก็คือจะต้องพิมพ์ตามพิมพ์ตามนี้ออกมา แล้วก็เวลาที่เรา open ไปมันก็ต้องเปิดหน้าจออะไรพวกนี้ด้วย ตอนนี้ ยี่สิบ นาทีแล้วเดี๋ยวเราไปต่อ play กันนะครับที่วิดีโอถัดไป